ง้อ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  เขาชื่อง้อง้อแต่ให้เพื่อนเรียกว่าง้อเฉยๆ
ใช่ไหม
ใช่
หมวดชื่อเล่นดารา หรือนักร้องหญิงไทยที่มีสองพยางค์
โอ้
ชื่อเล่นดารา
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นดาราหรือว่าเป็นนักนักร้องหญิงไทยที่มีสองพยางค์ได้ พร้อมนะฝั่งไหนเริ่มก่อน
โอนตังเลย
ฝั่งฝั่งนี้เริ่มก่อน
โอน
ฝั่งนี้ขอไปก่อน
ไม่ต้องเลือกชื่อตัวเองนะ
ทำไมก็จะเลือกชื่อตัวเองอะทำไมก็จะเลือกชื่อตัวเองอะ
เริ่ม
ลอลิงลูกเกด
ได้
พอพานแพรวาครับ
ได้อ่ะ
ชอช้างชมพู่อารยาค่ะ
ได้
เบลล่าค่ะ บอใบไม้เบลล่า
ได้ ฝั่งนี้ละฝั่งนี้
นี่คิดไม่ออกแล้วอ๋อฉันคิดออกฉันเจอ
ไอ้น้องวาวา วาวา
วาได้
ยอหญิงพี่ยาย่าครับ
ยาย่าได้ครับ
จอจานเจนนี่
เจนนี่ได้
ออ่างโอปา
อ้าวได้ฝั่งนี้ละฝั่งนี้
ไหนเต่าเต่า ไหน ต่อต้นหอมค่ะ
มอมามาช่าค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลย
ฮอนกฮูกฮารุค่ะ
ฮารุ
ไปไม่ถูก
ดอเด็กดาด้าฮะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เร็วเร็ว
แขนเร็วๆแขนเร็ว
หมดเวลาเย็บเย็บเย็บเลยเย็บเย็บเย็บคนละหนึ่งเย็บคนละหนึ่งเย็บเย็บ เอาเร็ว
โอ้ my god
ๆยอยักษ์ใครวะ
อ่ะ ขนาดมีเวลาให้เลือกก็ยังเลือกไม่ถูกเหมือนกัน
มีเวลา
เริ่มที่ใครดีครับคุณกิ๊กดีกว่า
อ่าได้
อ่ะคุณกิ๊กครับยอยักษ์ครับ
ยอยักษ์ยุยี่ค่ะ
ได้ได้ยูยี่ ไอครับ
ทอทหารพี่ทาทายัง
โอ้ได้ไว้ทาทา และ
ง้อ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  เขาชื่อง้อง้อแต่ให้เพื่อนเรียกว่าง้อเฉยๆ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าไม่ได้ง้อง้อไม่มี
ไม่น่ารอด
อ่ะกอไก่ครับ
กุ๊บกิ๊บฮะ
ได้ไหมได้กุ๊บกิ๊บได้